สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ Toyota New Fortuner นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่น Legender 2.8 Full Drive ขับ 4 นะครับผม รถปี 2021 นะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ราคาพิเศษสุดโปรโมชั่นนะครับผมขายอยู่ที่เพียงแค่1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้หลังคาดำ black top เงาเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนนะสำหรับโคมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้า double projector นะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้ถึง 2 ดวงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลงมาด้านล่างนะครับผมจะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเป็นแบบ LED มาพร้อมกับเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดแบบนี้เลยนะครับโลโก้ Toyota ครอบแก้วหล่อๆแบบนี้นะครับผมกันริ้วรอยนะครับแล้วก็ตัวกล้องมอง 360 องศามีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ ตัวรถหล่อๆแบบนี้เลยนะผมใช้งานไปค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะสำหรับคันนี้ท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับเป็นตัว Fortuner สีขาวมุกนะผมโฉมปัจจุบันแบบนี้เลยนะฮะหลังคาสีดำเงาหล่อๆนะครับผมกระจกข้างนะเป็นสีดำเงาแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับตัวกล้องมองด้านข้างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด 4 บานนะครับเบาะด้านภายในนะครับ เขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะฮะตัดสลับขีบกับสีขาวหล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัว เบาะนะครับผมสามารถปรับไฟฟ้านะครับได้ถึง 8 ทิศทาง 8 ระดับเลยพลาสติกกับบันไดยังติดอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวชุดเครื่องเสียง JBL นะครับผมยกชุดออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะครับผมตัวกระจกนะครับผมปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด 4 บานนะครับพวงมาลัยนะเป็นแบบ multifunction ด้านบนคาดลายไม้สีดำเดินด้ายสีขาวด้านล่างหุ้มหนังสีดำนะครับโลโก้ Toyota นะครับผมกลางพวงมาลัยแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับเตือนออกนอกเลนนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับตัวนี้แล้วก็ Cruise Control Paddle Shift มีให้เรียบร้อยแล้วไมล์ 47,000 นะครับดูไม่ผิดนะครับคันนี้ไมล์เพียงแค่ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตัวปุ่ม Engine Start หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับตัว Parking Sensor Mode นะครับผมแล้วก็ตัวเปิดปิดฝาท้ายนะครับผมภายในห้องโดยสารนั่นเองนะหน้าจอนะครับทัชสกรีนขนาดใหญ่ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะมาพร้อมเป็นตัวกล้องมอง 3D ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแอร์ระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ตัวปุ่มปรับ four นะครับตัว Traction Control ตัวช่วยในการลงที่ลาดชัน แล้วก็ Wireless Charger นะครับการชาร์จรองรับการชาร์จไร้สายให้เรียบร้อยแล้วคอนโซลตรงกลางคาดลายไม้สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได Drive Mode Eco Mode Normal Mode และ Power Mode นะครับ Auto Start Stop แล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ แหล่งที่มารายได้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็หรือว่ามีเป็นตัวสลิปเงินเดือนสามารถออกได้เลยนะครับ ประวัติเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ มีเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับผม เบาะด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ห้องโดยสารก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วก็เพดานนะครับเป็นเพดานสีดำฝ้าสีดำนะครับ แล้วก็ตัวที่ปรับแยกส่วนอิสระนะครับสำหรับ control แรงลมแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว power outlet ด้านหลังสามารถชาร์จแบตได้เลยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นะครับผมมีให้เรียบร้อยแล้ว แปลงเป็นตัวหัวปลั๊กไฟบ้านนะครับ สามารถเสียบชาร์จกันได้เลยพลาสติกตัวกาบบันไดตัวนี้ก็ยังติดอยู่เช่นกันนะฮะ ดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สัญลักษณ์ Sigma 4 ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวไฟท้าย Full LED แบบนี้หล่อๆแบบนี้นะฮะไฟเลี้ยวแบบวิ่ง Sequential นะฮะแล้วก็ตัวเสาอากาศครีบฉลามนะครับผมสปอยเลอร์ออกศูนย์ออกโรงงานมาพร้อมให้ตัวไฟเบรกดวงที่ 3 เลยนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์โลโก้ 2.8 Legender แบบนี้นะฮะฝาท้ายไฟฟ้าครับ ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้นะครับ โครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับสติกเกอร์นะครับ ติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้รอยเม็ดอาร์คเรียงเดิมสวยๆ ออกจากโรงงานนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตนะครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดทั้งสิ้นนะครับอาจจะมีการใช้งานตามสภาพบ้างนะครับผมรอยเปื้อนเล็กน้อยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้มีการจัดการปรับสภาพให้นะครับผมแต่ว่าหัวน็อตนะครับ ไม่เคยมีรอยแกะรอยขันรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะครับ สามารถพับเบาะขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมด้านหลังได้ หรือว่าท่านใดที่ต้องการบรรจุผู้โดยสารก็สามารถพับลงมาได้นะครับผมได้ขนาดไม่เกิน 7 ที่นั่งนั่นเองนะฮะซื้อเงินสดนะครับผมคุยราคาต่อรองราคาหน้างานได้เลยนะครับผมลองเข้ามาทดลองนัดวันเข้ามาดูนัดวันเข้ามาจองรถ หรือว่านัดวันเข้ามาทดลองขับรถตัวจริงกันก่อนได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ปรึกษาสอบถามรายละเอียด เอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับ ลองโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลย ติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยครับ ที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะฮะ 2739 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์ 098 นะฮะ 490 นะครับ 2739 นะครับ ยังไงไม่ทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ Line ID Line นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวลิงก์แฟนเพจ Facebook หลักของมดนะครับผมมดมีเข้ามารัวๆเลยนะสำหรับตัวเจ้าตัว Toyota New Fortuner Legender นะสำหรับคันนี้รุ่นท็อปสุดตาราง 2.8 4 Drive ขับ 4 นะครับ รถปี 2021 เลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับยังไงขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหากันอยู่ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ